เคครับกลับมาดีกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมนะครับบังทีรอรูเซะหรือว่าธีรพัฒน์ทีพีนะครับวันนี้ผมก็จะมา cast เกม มายคราฟ <laughs> อะไรของผมเนี่ย มายคราฟ PE นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Bed WARS นะ ไปกันเลย ไม่ พูดช้าให้เสียเวลา โอ้โหมาถึงได้เล่นเลยครับไปรุ่น สู้ก็ได้มันนี่ ไป โอ้โหที่ผมมีหมูนะครับ มีพี่หมู แล้วก็พี่หมาป่าโอ้โหอยู่สีแดงนะครับไปด้วย พี่หมูก็ แล้วใครไว้อีกคนหนึ่งมีผ้าคลุมนะครับ ที่เขา อีกคนหนึ่งมีผ้าคลุมนะ <coughs> มากับพี่เอ้ย มา ตอนพอดีครับ แลกกับลูกพี่กันนะครับมา เราได้บอกแล้วเราไปไว้นะ ครั้งแรกเราต้องไปเกาะนี่กันครับ เอ้าวางไม่ติด โอ้โหโชว์เอ๋ยแล้วผม ไป <laughs> กี่วอร์มนะวอร์ม อย่างนี้นะ ไป ต่อไปตรงกลางก่อนนะครับ มา เอ้าโอ้ อย่างนี้แหละ มันทำอะไรของมันเนี่ย ค่อยไปก็ได้นะครับยังไม่เซียนเท่าไหร่ ปึ๊บ ยังไม่มีใครมานะ ก็ไปต่อบล็อกไปดิลูวี่เอ้ยลูวี่ก็จะ ทำแต่นั่นเนาะ มา ลูวี่ผมน่าจะคาบบล็อกไปแล้วนะ เอ้า มันยังไม่คาบบล็อกไปอีกลูวี่เอ้ย ลูวี่ได้ผมต่อไปจนวินาทีสุดท้ายนะครับ พี่ผมน่าจะไปคราฟแล้วนะครับ มา โอ้เอาไป มา เขามาต่อแล้ว เอ้า อะไรเนี่ยตายสองครั้งแล้วเนี่ย โอ้ยแล้วเขาก็ว่ากากอย่างนี้นะ กายอะไรอย่างเดียวครับ สนนะ อะไรก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันไม่ได้เล่นทั้งวันเลยไงวะเนี่ย ตาได้ของวันเลยนะ โอ้จัด เอาของอัพกันที่เอ้า ลูวี่ผมมาลาดผมใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย เอามา อัพก่อนอัพไปก่อนครับ อัพไม่ได้แล้วเอาพี่ผมอัพแล้วไป ที่ผมมันน่าจะ วางไปแล้วล่ะกระโดดมา โอ้ อย่างนี้ว่า โอ้ กูเริ่มหัวร้อนแล้ว โอ้3 ครั้งแล้วเลยพี่เอ้ย ตายนี่ เป็นอะไรกับผมนักหนาเนาะพี่ ไม่ได้ไปสักเทื่อเราเกาะกลางนี่ อยู่นี่แหละ ไป จะไปสักทีเถอะ เขาคงจะ เขาคงเขาจนสี เกิดแล้วครับ ขอให้บริจาคก่อนนะครับ มา <laughs> ไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวโดนเขาเดี๋ยวโดนเขา สีน้ำเงินนะ บวกอย่างเดียวครับ มา <laughs> 1 คิวแล้ว1 คิว 1 คิว ปึ๊บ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  ได้ฆ่าเลยครับเลือดน้อยเราไม่สนครับเราฆ่าอย่างเดียว ปึ๊บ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 เอ้ย เอ้า โอ้เข้าสวนทีเดียวกูตายเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้พี่ผม มึงฟาร์มไปเถอะซะ ไม่ต้องให้ผมฟาร์มหรอก บ้านแตกสลายคานครับ มันมาลอยบ้านแล้วเห็นไหมพวกพี่เอ้ยพวกพี่เล่นอะไร เอ้าทีมมันเหรอ โอ้ กูจะรู้อ่ะทีมกูเลย วู้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ทีมเอ๋อนะครับ แก้มือสักตาแล้วมา ตาเนี่ยจริงนะครับ ทีมยังเอ๋อเลยมันไม่ดูบ้านไงพี่เมื่อกี้ไอหมาไงจิ้งจอกมันไม่ดูบ้านเลย อะไรวะ โอ้ กดก็ไม่ไป มา ตานี่แก้มือใหม่วัยรุ่น ดูท่าทางนี่ทีมผมมันน่าจะเอาเรื่อง มั้งนะ โอ้ย ปวดเอวนะไม่รู้ โอ้กลับมาอยู่บ้านแล้วทำไมมันจะ ติดคือได้ไหม ดูในโทรศัพท์อะ ค่อนข้างติดคือเลยโอ้เป็นไรวะ นะ ผมวางไปแบบนี้ เดมอนได้ไหมเฮ้ยเป็นไรวะ โอ้ ติดอะไรของมัน ติดคือ โอ้มันออกไม่ได้มันออกมันจะเด้งเกมอะ จะรั่วเลย มาทนไป ไม่ค่อยมีงบนะโอ้มันก็น่าสงสารตัวเองเหมือนกัน กดวางบล็อกก็ไม่ติด กูจะรู้อะไร กดอะไรก็ไม่ติดนะครับ จะรู้กับตัวเองนี่ ทีมเอ้ยข้าจะ อันนั้นเด้อเขาร้อยบานเด้อครับ โอ้โหแบตจะหมดเซ่อครับ ค่อยไปดีกว่าเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เอ้า ผมคิดว่าผมตกแล้วเมื่อกี้ ไม่เห็นอะไรเลย โอ้กูเล่นเหมือนคนเอ๋ออะ ทีไปเอาของมาเติมนะ มา ได้เกาะแล้วว่ะได้เกาะแล้วว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยกูว่าละบ้านกูแตกอีกละ เอามึงมาหล่อยบ้านกูเหรอ มึงมาหล่อยบ้านกูทำไม แตกไปเถอะ โอ้โห โดนหล่อยบ้านเฉยโดนเกินไปดิ นั่นไงผมว่าแล้วทีมผมมันชอบโอ้ย กูจะรั่วกับทีมกู ข้าจะฟาร์มครับไม่ได้สนใจอีสัง ชนะเขาได้ไหมเนี่ย โดนนะครับโดนลอยบ้านไปดิ ถ้าไม่ลอยตอนนี้ไม่รู้จะชนะตอนไหนละ มันดีไม่ดีไม่ใช่เหลือผมคนเดียวหรอวะ แล้วมันมาทางไหนวะ มาทางนี้เหรอ มาดิ มาดิพี่มาดิ ไม่กลัวตายนะครับผม เหลือผมคนเดียวแล้วมาดิ มาดิมาดิ โอ้ ตายแบบโง่ๆปิดเกมครับ